อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน ถ้าคุณกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมอง โรคซึมเศร้า โรคออฟฟิศซินโดรม โรคอัลไซเมอร์ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เรามีการรักษาแบบทางเลือกควบคู่กับการรักษาแบบทางหลัก ได้อย่างเห็นผลและปลอดภัยด้วย TMS ครับ เครื่อง TMS ย่อมาจาก Transcranial Magnetic Stimulation มันก็คือเครื่องกระตุ้นแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเองครับ โดย TMS จะทำงานโดยส่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ไปยังบริเวณที่สมอง เส้นประสาท กล้ามเนื้อครับ เพื่อเหนี่ยวนำทำให้เกิดสัญญาณประสาททำให้เกิดการกระตุกของกล้ามเนื้อ โดยตัวเครื่องเองเนี่ยจะให้กำเนิดสัญญาณเป็นครั้งครั้งไปกระตุ้นที่สมอง เร่งการฟื้นฟู เร่งการเชื่อมสัญญาณและเรียงตัวของระบบประสาทใหม่ครับ เทคโนโลยีนี้ได้ถูกเลือกใช้โดยโรงพยาบาลชั้นนำต่างๆ และเป็นที่ยอมรับในวงการแพทย์ครับ การรักษาด้วยเครื่อง TMS ไม่ต้องผ่าตัด ไม่ต้องพักฟื้น และมีผลข้างเคียงน้อยมากครับ เราเป็นหนึ่งเดียวในภาคเหนือตอนล่างที่มีเจ้าเครื่องนี้ครับ ท่านสามารถเข้ารับการรักษาและประเมินด้วยนักกายภาพผู้เชี่ยวชาญฟรีครับ ติดต่อสอบถามได้ที่ 061-445-9595 หรือ Facebook Fanpage บ้านลลิสาจังหวัดกำแพงเพชรครับ